เต้คันเทเปเล่สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มากับ Mini Plan ค่ะ มีเรื่องสารภาพเล็กๆ คือความจริงมัน skip ไป1สัปดาห์ค่ะน้ำหวานลืมทำนั่นเองนะคะ คือช่วงนี้น้ำหวานมีแบบไปทำธุระจดนัดหมายทั้งหมดอ่ะมันอยู่กับหน้า monthly หมดเลยนะคะ คือหน้า monthly คือแบบแน่นมากในช่วง 2 อันเนี้ยนะ ลืมไปเลยว่าแบบเฮ้ยเรายังไม่ได้ทำส่วนเนี้ย แต่ไม่เป็นไรขอทำหน้านี้ก่อน กะว่าเดี๋ยวจะมีไอเดียที่จะมาตกแต่งละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ และเช่นเคยนะคะน้ำหวานก็ต้องมาอ่าน footnote ของตัว Hobonichi ค่ะ จากคุณชินิจิโร่ซากากินะคะ เป็น restaurant consultant หรือก็เป็น author ด้วยคือเป็นนักเขียน แล้วก็เป็นผู้ให้คำปรึกษากับ restaurant ภัตตาคารนะคะ Making friends with fine restaurant คือเป็นเพื่อนกันกับร้านอาหารแบบดีๆนะ บอกว่า when you make a reservation at restaurant, always put a notebook and a pen by your side. เมื่อจะไปจองร้านอาหารที่ดีๆ ให้ติดสมุดกับปากกาเอาไว้ด้วย The time, the reason for the dinner, the number of people, everyone's characteristics and requests. เวลาที่จะไปจองทำไมถึงต้องไปจอง คนไปกี่คน แล้วก็แต่ละคนบุคลิกเป็นยังไงเนี่ยนะคะ มีข้อ request อะไรพิเศษหรือเปล่า เช่นแบบอาจจะแพ้อาหารหรืออะไรก็ว่ากันไป Write all those things down and feel yourself getting excited. ให้จดทุกอย่างแล้วก็ให้พร้อมตื่นเต้นนะคะ Then when you are all set and ready to go, call the restaurant. ก็คือเมื่อทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วก็ค่อยโทรไปที่ร้านอาหาร ซึ่งน้ำหวานก็ไม่อิน <laughs> หลังจากอินมาหลายครั้งว่าเอ้ยจริงๆ ของที่น้ำหวานข้ามไปน้ำหวานก็อินนะ จากคุณมากิซากาอินะคะ เป็นนักแสดง เขาได้เขียนหนังสือชื่อว่ามากิซากิ and Masako Ito ชื่อ The Same Generation บอกว่า there was a kind of I'll do it later box in my mind. มันจะมีกล่องว่าเดี๋ยวค่อยทำ I think that people who work fast and are good at what they do don't have an I'll do it later box. คิดว่าคนที่ทำงานได้เร็วแล้วก็ทำงานเก่งอะคงไม่มีแบบอารมณ์ว่าเดี๋ยวค่อยทำนะคะ They just get it done เพราะเขาจะทำเลย That's why this year I've decided to do something. ฉันปีนี้ก็เลยตัดสินใจทำบางอย่าง It's a small thing เป็นเรื่องเล็กๆ but I've decided to stop saving receipts for later and sort them the same day. ก็ตัดสินใจว่าจะไม่เก็บใบเสร็จจะแบ่งชนิดของมันทันทีที่ได้มานะคะ Just by starting to do that, I feel like I've changed a little bit. แค่เริ่มจากแบ่งประเภทของใบเสร็จก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้ว มันก็แบบเอ้ยจริง บางอย่างเราต้องการเปลี่ยนแปลงนิสัยมันต้องเริ่มจากเล็กๆอะค่ะ แล้วมันจะค่อยๆพอกพูนเป็นนิสัยน้ำหวานรู้สึกอันนี้หน่อยชอบ แต่ของสัปดาห์นี้ไม่อินเท่าไหร่ ก็ถูกต้องแล้วนี่ ถ้าคุณจะไปจองร้านอาหาร คุณก็ต้องมีข้อมูลแล้วทำไมมันต้องเป็น footnote ด้วยอะไรเงี้ย หรือเรายังไม่เข้าไม่ถึงหรอ But anyway ในเมื่อมันเป็นเรื่อง restaurant แล้วหน่อยก็คิดว่าโอเค จะพยายาม follow เรื่องนี้ไปก่อนละกันนะ ถ้าเราพูดถึงพวกร้านอาหารมันก็ต้องมี interior สวยๆ ใช่ไหมคะน้ำหวานก็เลยจะวาดเป็นเหมือนห้องอาหารอะไรเงี้ย ต้องมีโคมไฟอันสวยงาม คราวนี้เนี่ยน้ำหวาน save ภาพเนี้ยค่ะเอาไว้นานแล้วนะคะ เป็นโคมไฟแล้วก็แบบเหมือนมันดูดขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ใช่ปะน้ำหวานก็เลยกะว่าจะเอาแบบนี้แล้วนะคะ ก็โคมไฟอีกอันนึงตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วก็จะทำให้มันเป็นนี่รัศมีออกมาอย่างนี้นะคะ และจุดตรงรัศมีนี้แหละที่น้ำหวานจะเอาไว้จดเป็น plan นะคะ ที่เหลือเนี่ยเราก็เริ่มวาดให้มันเป็นแนวแบบrestaurant จริงจังนะ เราก็ต้องมีโต๊ะสักโต๊ะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ คือตรงนี้เป็น lesson plan ด้านนอกน่าจะเป็น reflections นะ แล้วน้ำหวานคิดว่า goals น่าจะแถวๆนี้ แล้วก็ต้องมีมนุษย์นั่งกิน มนุษย์จะนั่งกินยังไงดี ถ้ามีมนุษย์นั่งกินน้ำหวานกลัวหวานว่ามนุษย์ไม่สวยอะเอาเป็นแค่อาหารเนาะ แล้วก็มุมนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เหมือนกับนึกถึงแบบเคาน์เตอร์ของร้านอาหารอะไรเงี้ยนะคะ
เมื่อ draft ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาในการเลือกสีกันเลยค่ะ สีที่หวานจะใช้เนี่ยก็คิดว่าพยายามให้มันเป็นโทนอ่อนๆพาสเทลเข้าไว้นะคะ เริ่มจากการระบายสีส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์ก่อนนะคะน้ำหวานนะให้เคาน์เตอร์ตัวนี้มันดูเหมือนเป็นลายคลื่นนะคะคือทุกคนน่าจะเห็นว่าน้ำหวานไม่ได้ใช้ปากกาอะคริลิกของจีนแต่ใช้ Posca แทนนะคะ เพราะ finish look มันแตกต่างค่ะ finish ของปากกาจีนเนี่ยมันจะมีความมันเงามากกว่านะคะ เวลาใช้ปากกาเจลเขียนลงไป ก็จะเสี่ยงนิดนึงว่ามันอาจจะเลอะได้นะ คือต้องรอให้มันแห้งก่อน ในขณะที่ Posca เนี่ย finish ของมันจะค่อนข้าง matte ค่ะ พอน้ำหวานเขียนปากกาเจลลงไปปุ๊บมันก็จะใช้เวลาแห้งเร็วกว่า ส่วนนี้เป็นความพยายามในการคุมโทนของน้ำหวานนะคะ คือเมื่อไหร่ที่น้ำหวานอยากจะคุมโทนสีการตกแต่ง เพราะว่าโอ้โหสีมีเยอะมากใช่ไหมคะ พอน้ำหวานระบายสีหนึ่งไปทางฝั่งหนึ่งอะค่ะ ก็จะใช้สีเดิมไประบายวัตถุอื่นอีกฝั่งหนึ่งพอทำแบบนี้แล้ว elements ต่างๆของเราอะค่ะ ก็จะเป็นสีที่ไปในทางเดียวกันโทนเดียวกันนะคะ มันก็จะไม่กระจายมาก รอบนี้เนี่ยหลังจากที่น้ำหวานจะระบายสีแบบเต็มๆเยอะๆมานานแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะลองทำเป็นลายเส้นดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจะไม่เห็นน้ำหวานถมสีเท่ากับสัปดาห์อื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ส่วนที่เป็นตัวร้านอาหารแล้วก็โคมไฟแล้วอะค่ะ background ของน้ำหวานเนี่ยก็เลยจะทำเป็นบัวของกำแพงนะคะ แล้วก็เป็นขีดๆคล้ายๆก้อนอิฐเรียงกันค่ะ ซึ่งสีที่ใช้เนี่ยค่ะ พยายามจะคุมโทนให้มันอยู่ในความเย็นๆนะ ก็จะไปทางเทาๆไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็กลัวนิดนึงว่าสีมันจะมาโดดหรือว่าแข่งกับส่วนที่เป็นวัตถุให้มันเด่นกันขึ้นมานะคะ และแน่นอนค่ะน้ำหวานจะต้องขีดกรอบนะคะ ถ้าไม่มีกรอบมันรู้สึกโล่งอะต้องแบบนิดนึงก็ยังดีอะคราวนี้มาทางหน้าด้านขวาค่ะ ตรงส่วนที่เป็นโต๊ะนะคะน้ำหวานก็กลัวว่ามันจะโล่งเกินไปอะค่ะ แต่ถ้าจะระบายสีทับไปก็จะขัดกันกับความต้องการที่อยากให้ทุกอย่างเป็นเส้นๆใช่ไหมคะ ก็เลยทำเป็นแค่พรมเล็กๆนะคะ ตัดขอบ elements ต่างๆ ที่วางบนโต๊ะนิดนึงนะคะ มันจะได้เห็นตัววัตถุชัดเจน คราวนี้ก็กลับมาทางหน้าฝั่งซ้ายค่ะ หน้าฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีพวกวันท่งวันที่ที่น้ำหวานระบายสีทับไปใช่ไหมคะ ก็แปะสติกเกอร์คืนไปให้เขาค่ะ แล้วก็แปะสติกเกอร์ของเดือนไปด้วย ส่วนหน้าฝั่งขวานะคะ ทุกสีแห้งเรียบร้อยแล้วน้ำหวานก็เอาสติกเกอร์ของ Atlas นะคะ ไม่ได้ใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็แปะเป็นธงเอาไว้เป็นคำว่า plan ค่ะ ส่วนของ reflections นะคะน้ำหวานเอาวาชิเทปวางให้เป็นเหมือน background ก่อนนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวจะเขียนเป็นคำว่า reflections แล้วก็แปะอีกส่วนหนึ่งนะคะ ด้านล่างค่ะ ส่วนนั้นเดี๋ยวน้ำหวานจะเขียน goals นะคะ
สองอันนี้จาก A Little Less ทั้งคู่เลยนะคะ ว่าน่าจะประมาณนี้ก่อนค่ะก็คงจะเพียงพอแล้วแหละ กับการ plan ให้มันมีความเป็น restaurant นิดหนึ่งนะคะ
และสัปดาห์ต่อไปจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ